ปลาหลายตัวมากเลยอะ แต่มันกัดไม่ค่อยอยากจะซ้ำ ร้อนด้วยดิ ร้อนหูดับตับไหม้เลย นี่โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว เตะนะเตะนะ เข้าร่มก่อน กว่าจะโดนได้ครับ โอ้มันต้องใช้เตะแก้คันนะครับก็เป็นทางเดียวเนาะ เนี่ยซัดเข้าไปครับอ้าวใช้เบ้าตากัด โดนแล้วจ้า ไซส์เนี่ยบานเลยแต่มันไม่ค่อยกัดกบยางนะครับก็เลยลองใช้เตะแก้คัน9เซนเลย ซัดเลย ส่งนิดๆเข้าเบ้าตาแตกเลย โอเคครับผมฝากด้วยครับเตะแก้คันนะครับก็ ใช้กล้องโกโปรตีร้อนครับไม่ไหวครับก็ใช้เตะเรียกดีกว่าโอเคครับเปอร์เซ็นต์ได้สูงเลยโอเคครับผมฝากด้วยครับอยากกินปลาช่อน น้ำลึกๆเสียงดังๆเตะแก้คัน สุดยอดมากครับ <laughs> นี่